ข้อ 6 300.008 ให้เขียนในรูปกระจาย เราจะเขียนในรูปกระจาย2แบบนะคะ คุณครูผึ้งจะทำให้ดู2แบบก็คือ เขียนในรูปกระจายแบบทศนิยม และเขียนในรูปกระจายแบบเศษส่วนนะคะ แต่ให้เลือกตอบเพียงแบบเดียวค่ะ ดูเลข3 3อยู่ในหลักร้อยมีค่า 300ต่อไปเราจะดูเลข8เลยนะคะ ทางด้านหน้าเปลี่ยนเป็น0ค่ะ หน้าจุดทศนิยมทางซ้ายมือ เขียน0เพียงตัวเดียวนะคะ ก็จะได้ว่าดูเลข8นะคะ ก็คือ 0.008 มีค่า 0.008 300.008 เท่ากับ 300 บวก 0.008 ต่อไปเราจะเขียนในรูปกระจายแบบเศษส่วนนะคะ ดูเลข3 3อยู่ในหลักร้อยมีค่า 300ต่อไปเลข0เราจะไม่เขียนนะคะ มาดูเลข8เลยค่ะ 8อยู่ในหลักส่วนพันก็คือมีส่วนเป็น 1,000 ก็จะมีค่าเศษ8ส่วน 1,000 ข้อ 6 300.008 เท่ากับ 300 บวกเศษ8ส่วน 1,000 เลือกตอบเพียงแบบเดียวนะคะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
Another time.